ตอนนี้มุกก็ถึงในเมืองซัปโปโรแล้วนะคะ มุกมาพักที่โรงแรม KQX ค่ะ ซึ่งติดกับสถานี JR ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะมีห้างไดมารุค่ะ ที่เลือกมาพักที่นี่นะคะ เพราะว่าเขาติดสถานีรถไฟ แล้วก็เน้นเดินทางสะดวกสบายไปไหนมาไหนง่ายค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็มีชุดนอนให้เปลี่ยนด้วยค่ะ นี่ ตอนแรกเรานึกว่าชุดคลุมอาบน้ำนะคะ แต่ไม่ใช่เขาขี้ออกมาแบบมันเป็นชุดนอนอะ ดีอะเพราะชุดนอนเราหมดพอดีเราใช้ที่นู่นหมดแล้วเราไม่ได้ซักผ้านะคะ โอ้ยดีมากเลย ไปเดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องไปกินข้าวแล้วค่ะ เดี๋ยวร้านปิดค่ะ วันนี้นะคะเรามากินร้านอิดลิงค่ะ ที่เราบอกนะคะ ร้านนี้เราจะกินประจำเลย ไม่รู้ภาษาไทยด้วยดู นี่นะคะ ก็จะบอกว่าแบบเลือกข้าวอะไรยังไง อะไรแบบนี้ <laughs> ดีมากเราสั่งอาหารดีกว่า อันนี้นะคะเป็นเซตที่เราสั่งค่ะ เราไม่ได้สั่งแบบเป็นข้าวด้งนะคะ เราสั่งแบบเป็นเซตแยกที่มีซุมิโซะแล้วก็เพิ่มหมูนะคะ แล้วก็เป็นข้าวแยกค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ เขาเป็นแก้วให้สด เดี๋ยวเรากำลังเดินกลับที่พักนะคะ ห้างที่นี่ค่อนข้างจะแบบปิดเร็วนะคะ ประมาณแบบ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเคลียร์ของหมดแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าพวกแบบแบรนด์เนมอะไรเงี้ยช็อปแบรนด์เนมห้างไดมารุนะคะ ก็จะปิด สองทุ่มค่ะ เปิด 10 โมงเช้า ตอนนี้เราอยู่ที่ซูซูกิโนะนะคะกำลังจะไปทานข้าวค่ะ ที่ตลาดปลานะคะ เป็นร้านหนึ่งที่เราชอบทานประจำนะคะไปเดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดปลานิโจค่ะ อยู่หน้าร้านโอฮิโซนะคะ ตอนนี้แบบคนรอคิวก็เยอะอยู่นะคะ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง เข้ามาในร้านแล้วนะคะ รอคิวมาประมาณ 1 ชั่วโมง เข้าในร้านเขาก็จะมีแบบแท็บเล็ตอันนี้ให้เราสั่งนะคะ เดี๋ยวเราสั่งกันเลยดีกว่า ก็แบบ ลองเลือกดู นี่ จะสั่ง อันนี้ดีกว่า มีปูด้วย แล้วก็มีอูนิด้วย อิกุระด้วย โอ้ โหตัวใหญ่มาก อาหารก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ อันนี้ก็มาก่อนเลยก็คือโฮตาเตะย่างนะคะ ตัวใหญ่มาก อันนี้จะเป็น ซาชิมิ white fish นะคะ อันนี้ก็เป็นโฮตาเตะ กินดีกว่า วันหลอกเลยอะ ตอนนี้อาหารของเราก็มาครบแล้วนะคะ อันนี้มุกสั่งเป็นข้าวอูนิแล้วก็ เป็นปูแล้วก็เป็นอิกุระนะคะ อันนี้ก็เป็นแซลมอนย่าง อันนี้สั่งอะไรคะ
สั่ง เหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนปูเป็นทูน่า
กินดีกว่า น่ากินมาก
เมื่อกี้บอกว่าจะสั่งเพิ่มจะสั่งอะไรเพิ่มนะ
จะสั่งโฮตาเตะ ย่างเนย ดูเดี๋ยวนี้ จะลองกินเป็นเนยอ่ะ นี่ นี่ กับเนยดู
สั่งเผื่อด้วย โอเค
อิ่มมาก หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลยนะคะ มื้อนี้ประมาณ 13,420 เยนนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,500 บาทนะคะ ก็ถือว่าดีเลยของดีสดอร่อยแล้วก็คุ้มนะคะ ถ้าใครมาก็แบบแนะนำให้มากินนะคะ เอาให้คนก่อนใช่ปะ ที่นี่เขาไม่ค่อยใส่น้ำแข็งปะเหมือนมันชามันร้อนๆเขาใส่น้ำแข็งน้อยมากน้ำแข็งแค่นี้เองอะ ก็โอเค ก็เป็นกลิ่นชาอีกแบบหนึ่งที่แบบไม่เหมือนบ้านเรา เดี๋ยวเราจะไป โมอิวะนะคะซึ่งจริงๆอ่ะมุกเคยมารอบหนึ่งแล้ว แต่ว่ารอบเนี้ย ไอ้ตรงระฆังอ่ะเขาจะจัดเป็นเหมือนว่าซุ้มต้นคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู เนี่ยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะ เราลงตรง Ropeway Station นะคะ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายมา ทางนี้นะคะเขาก็จะมีโมอิวะ shuttle bus stop นะคะ ก็ให้มารอรถบัสตรงนี้ค่ะ มีภาษาไทยด้วย <laughs> ยินดีต้อนรับ ที่เราเดินไปขึ้นกระเช้าตรงนี้
แล้วทำไมเราไม่ขึ้นรถบัส
เขาบอกว่าวันนี้บัสไม่มีนะคะ เราใช้แปลภาษาเอา
มีเฉพาะวันเลย เสาร์อาทิตย์
ว่าเสาร์อาทิตย์
แต่ถ้าเป็นวันธรรมดามันจะวิ่งตอน5 โมง
ใช่ ไปเราขึ้นไปกัน
เอ๊ะถึงแล้ว
ร้อนเลย เหนื่อย นี่เขามีแท็กซี่อะกลับนั่งแท็กซี่เรา เนี่ย ไม่เดินแล้ว
ขากลับเดินลงไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เดินแล้ว เหนื่อย เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกลับขึ้นไปข้างบนลงมาข้างล่าง คนละ 2,100 เยนนะคะ ตอนนี้เรารอรอบรถบ่ายโมงครึ่งค่ะ อีก10 นาทีรถมาแล้ว เดี๋ยวเรานั่งรอตรงนี้ รอบกระเช้า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างบนโมอิวะแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ที่เป็นระฆังนะคะ ก็คือที่เราเคยมาที่เนี่ย2 ปีที่แล้ว แต่ว่ามาตอนกลางคืนแล้วปีเนี้ยเราก็เห็นแพตตี้กับแดนเขาลงใช่ไหมคะเขามาที่นี่ แล้วมันจะมีเนี่ยเขาทำเป็นต้นคริสต์มาสตรงเนี้ย แต่วันนี้มามันไม่มีแล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 26 หลังคริสต์มาส1 วันนะคะ มันไม่มีแล้วทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไร อุตส่าห์มา แต่มันก็ได้ feel อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะแบบเห็นหิมะอะไรเงี้ยเขาก็จะเดินลงออกไปตรงลานที่มีหิมะได้นะคะ เห็นตรงนู้นว่าตรงนู้นน่าจะเป็นลานสกีนะคะนู่นเดี๋ยวนะ ภูเขาตรงนู้น แต่ไม่ได้สูงมากเลยเนาะนี่ไง เราอยู่ตรงชั้นหนึ่ง ที่จะไปลงมินิเคเบิลนะคะ เดินไปดูกัน เขาห้ามสกีลงนะ จริงเขาเกลี่ยทางเหมือนเกลี่ยทาง เฮ้ยโอ้ มีคนปั้น snowman ด้วย เย่กลับแล้ว เริ่มเย็นแล้วอะตอนนี้เริ่มหนาวแล้วอะ เดี๋ยวเราจะกลับไป โรงแรมก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะออกมาช้อปปิ้งกันค่ะวันนี้ตอนเย็นจะไม่ทำอะไรแล้วเราจะช้อปปิ้งอย่างเดียว แล้วก็จะเดินไปดูไฟตรงโอโดริกับซัปโปโรทาวเวอร์ด้วย ตอนนี้นะคะเราก็มาที่โอโดริค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นซัปโปโรทีวีทาวเวอร์ถ้าขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จะเห็นวิวรอบๆซัปโปโรเลยค่ะนู่น จริงๆแล้วตรงนี้เขาจะมีจัดงานไฟนะคะ จะเป็นแบบไฟสวยงามเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าเขามีถึงแค่วันที่ 25 นะคะ ถ้ามาก่อน 25 ก็จะได้เจอไฟค่ะ แต่ว่าเรามาช้า 1 วันนะคะ แต่ว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วอ่ะเราเคยมาแล้ว ก็แบบสวยค่ะ ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปบริเวณตรงนี้หมดเลย อันนี้เดินมาใกล้ๆแล้วนะคะ เดินใต้ดินมา อันนี้เหลือต้นคริสต์มาสอยู่ต้นหนึ่งมาจะให้ดูใกล้ๆ นี่ ถ้าใครอยากขึ้นซัปโปโรทีวีทาวเวอร์นะคะ เขาจะมีจุดซื้อตั๋วด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ซื้อตั๋วขึ้นไปดูข้างบน เห็นวิวซัปโปโรทั้งหมดเลยนะคะ
แต่ว่าควรจะขึ้นตอนที่เขาเปิดไฟใช่ไหม
ใช่ใช่ควรจะขึ้นตอนช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงแบบทุ่มหนึ่งตอนช่วงเปิดไฟอาจจะสวยแล้วถ้าขึ้นไปตอนกลางวันก็อาจจะเห็นวิวที่แบบเป็นวิวเมืองที่มีหิมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแนะนำจริงๆให้ขึ้นตอนกลางคืน จะได้แบบวิวที่มันดีมากเปิดไฟ ตอนนี้มุกอยู่ที่ย่านซูซูกิโนะนะคะ ในเมืองเขาก็จะประดับไฟตามต้นไม้เรียงไปเลย เราเดินไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางขวานะคะ ทางนี้เรายังไม่เดินเมื่อเช้า ทางซ้ายอันนี้ทางที่เราไปตลาดปลาเมื่อเช้านะคะ เราไปเดินดูข้างในเราจะไปหาอะไรทานกันไป อันนี้เป็นร้านทาโกยากิ เหมือนเคยมานั่งกินตรงไหนสักร้านนึงเนี่ยแหละ ร้านนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปดูไหมไปดู เดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวลองไปเดินดู อาจจะไปหาแบบตู้กาชาปองไว้กดนะคะ เราไปดูกัน
ตรงนี้เป็นดองกี้นะ
นางนี้เปิด 24 ชั่วโมงหรือเปล่า อันนี้เป็นดองกี้ เดี๋ยวจะกลับมาแบบซื้อของเล็กๆน้อยๆนะเล็กๆน้อยๆคือพูดติดไปหมดแล้วปากแข็ง อันนี้เข้ามาในห้างนอเบสะนะคะ อยู่ตรงซูซูกิโนะแล้วเราจะมากดตู้กาชานะคะ ตรงนี้คือมีเยอะมาก เดี๋ยวเราให้ดูแทนให้ดูมีแบบ ทุกอย่างอยู่ที่นี่ แล้วข้างบนนะเขาจะเป็นที่ขายของเล่นนะคะ พวกแบบของจับฉลากหายากอะร้านข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกด เมื่อกี้ดูอะมันมีสีฟ้าเมื่อวานเรากดได้ตัวนี้ กำลังมานั่งรอทาโกยากินะคะ ร้านเขาจะอยู่ตรงข้ามกับดองกี้ใหญ่เลยนะคะ เส้นซูซูกิโนะชื่อว่าเนี่ยเขาจะเขียนว่าซัปโปโรยากิโซบะกับทาโกยากิอะที่เป็นรูปปลาหมึกร้านนี้นะคะ เข้ามาก็แบบจะเห็นเลย แล้วก็ นั่งข้างในนะคะ เขาจะให้สูบบุหรี่ได้ เราเลยเลือกเป็นนั่งข้างนอกนะคะ ก็นั่งข้างนอกก็จะเสียค่าโต๊ะ 310 เยนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูที่แบบเขาให้สั่ง มาแล้ว อันนี้นะคะทาโกยากิที่เราสั่งอันนี้จะเป็นแบบ original เนาะและอันนี้แบบเป็นซอสไข่กุ้งปะมายองเนสไข่กุ้ง อันนี้ 8 ชิ้นนี้ 4 ชิ้นนะคะแล้วเราก็มีสั่งเมนูอื่นด้วย แต่ว่าอันนี้มาก่อนเดี๋ยวเรากินเลยดีกว่า นี่ดูควันขึ้นเลยอ่ะ อันนี้ยังกินไม่ได้เลยนะ เราก็แบบบีบีไว้ก่อน ร้อนมาก ลองดูไหม มันเป็นเหมือนเป็นลูกทาโกยากิแล้วแบบเป็นซอสมะเขือเทศอ่ะ ลองบีดูไหม อ๋อ นี่ไง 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 มันเป็นทาโกยากิไส้ปลาหมึกแหละ แต่ว่าเขาเอาไปแบบไปทอด แล้วก็ใส่หอมเหมือนพิซซ่า เนี่ย มีหอมอ่ะ เนี่ยเขาก็แบบเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย
Hiroshima, Eniwa, Chitose, Minami Chitose, and
ตอนนี้อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ กำลังกลับไปที่สนามบินค่ะ ก็บนรถไฟนะคะ มุกจองตั๋วของ JR ไปสนามบินนิวชิโตเซะไว้เมื่อคืนนะคะ อันนี้จองแบบว่า Reserve Seat นะคะ ก็คือมีตู้เดียว ตู้ที่ 4 นะคะ นี่เราจองนั่งหน้าสุดเลยเพราะว่าของเราเยอะ แต่มันก็มีแบบ non reserve seat นะคะ ซึ่งจะราคาถูกกว่าค่ะ มุกเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปใน gate แล้วค่ะ มุกก็ขอจบทริปสโนว์บอร์ดไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือสงสัยอะไรนะคะ มา comment ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้คืออยู่ใน gate นะคะ ไม่ได้อยู่ข้างนอก เขาก็จะมีโซนอาหารด้วย เขาก็จะเป็น food hall ทั้งหมดเลย นี่อันนี้ มีพวกซีฟู้ดด้วย ข้าวซีฟู้ด ก็ไม่ได้แพงมากนะ จานละแบบ 800 900 1,000 แต่ส่วนใหญ่ในสนามบินเขาก็จะเปิดสายๆนะคะ น่าจะประมาณแบบ 11 โมงอะไรอย่างเงี้ยเลยเนี่ยมีร้านนี้เปิด
นี่เริ่มเปิด
ราเมง ใช่ราเมงอาจจะเปิดเร็วนะ ไงอ่ะส่วนใหญ่ข้างในจะเป็นข้าวอย่างนี้หมดเลยอุ้ยน่ากินมาก ปิดปิด น่ากินอ่ะ ไปช้อปปิ้งเครื่องสำอางดีกว่า เมื่อกี้ไปช้อปปิ้งขนมมา ขนมก็พวกแบบโตเกียวบานาน่าไม่มีหมด ขนมก็ไม่ได้เยอะนะคะ มีน้อย แต่ว่าถ้าอยากแบบซื้อเยอะๆ ก็แนะนำว่าซื้อแบบ ดองกี้ในเมืองมาดีกว่าเนาะใช่ไหม ซื้อในเมือง